เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับและกิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมของวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดนะครับกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง channel เรานะครับโอ้โหเจ็บปากว่าเป็นร้อนในครับโทษทีที่พูดไม่ชัดไม่อะไรนะครับและกิจกรรมเป็นอะไรเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับกิจกรรมเป็น เอาตำนานเกมต่อสู้ MP5 นะครับภาษาอังกฤษนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับเจอได้แล้วนะครับที่กิจกรรมในเกมนะครับและ นี่นะครับสวยมากนะครับเป็นแบบลายแบบของชุนหลีนะครับนี่ครับ damage บวกสองระยะบวกหนึ่งลดความเร็ว reload นะครับสำหรับปืน MP5 นะครับแล้วเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการที่จะได้รับ skin ปืนนี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นการสุ่มแบบเก้าทีนะครับครั้งแรกเก้าเพชรนะครับแต่เป็นการสุ่มแบบธรรมดามันจะสุ่มแบบเลือกทั้งหมดเก้าทั้งเก้าอันนี้นะครับ มันจะสุ่มทั้งหมดเก้าอันนี้ในราคาเก้าเพชรและการสุ่มแบบพิเศษนะครับสามครั้งก็คือมันจะเลือกจากของสามอย่างนี้นะครับของสามอย่างนี้นะครับ คือ ของสามอย่างนี้ถ้าเราสุ่มแบบพิเศษนะครับ จะประหยัดกว่านะครับ ในราคาที่ จี เอ็ม บอกว่าก็คือนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆนะครับแต่ถ้าสุ่มจากเก้าเพชร เพื่อเผื่อเราดวงดีก็อาจจะเก้าเพชรก็ออกได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งมันจะแพงกว่านะครับหมดประมาณ สองพัน เพชรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดูเนี่ยครับ เลือกเปิดไอเทมโดยแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับแบบธรรมดากับแบบพิเศษแบบธรรมดาจากการันตีเก้าครั้งรับรางวัลใหญ่ สาม แบบพิเศษการันตีสามครั้งรับรางวัลใหญ่ สี่ พบปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อไปทาง ฝ่ายการขายแบบ จี เอ็ม อะไรพวกนี้ก็นี่ก็เป็นประวัตินะครับและ กดไลค์ Subscribe คลิปนี้นะครับทุกคน กดไลค์ช่วยกันกดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวผมว่า ผมสุ่มแบบธรรมดาก่อนเนาะหนึ่งทีเผื่อผมแบบดวงดีแบบออกเลยอะไรเงี้ยครับเทพเจ้า Free Fire จงสถิตแก่ ไอ ดี ค่าไป อาหารหมา ผมว่าต้องไปแบบพิเศษแล้วแหละ ไป โอ้โห ออกมาเป็นบอร์ดแม่งโอ้ ธรรมดาไปอีกหนึ่งทีไปเอาไหมทุกคน ธรรมดาไปอีกหนึ่งทีไป เยี่ยม เพชรไม่พอละ แต่เป็น skin ที่สวยเลยทีเดียวนะครับ skin นี้เป็นของ rare นะครับ ย้ำว่าเป็นของ rare นะครับ เป็นกิจกรรมที่ Free Fire X กับ Street Fighter นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีการแข่งนี่ด้วยนะครับ เนี่ยเร็วๆนี้ฟอร์มทีมเนี่ยฟอร์มทีมชิงถ้วยนะครับ วันพุธเนี่ยวันนี้เป็นวันพุธนะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ ใครแล้วก็มาสร้างทีมมาอะไรกันได้นะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ จะได้รับท่าทางแบบสุดเท่นะครับ แบบเช่านะครับ เนี่ยวะและกิจกรรมนี้นะครับก็ยังไม่หมดเวลานะครับ เข้ามาเล่นมาทำกันด้วยนะครับ เพราะว่าของฟรีอยู่ในนี้มันก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเพชร บัตรสุ่มปืน รูปโปรไฟล์ บัตร อีโว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาใช้มาร่วมกิจกรรมกันได้สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel เราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ